สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาได้ปลากระบอกแห้งทอดพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวนึ่งเฮา โอ้ย เพิ่นหอมติน้อ เพิ่นคือสิอยากคักดอก โอ้ย ลูกน้องมาหลายแท้พี่น้องเอ้ย เพิ่นได้กลิ่นหอม เพิ่นมากันแต่อึมๆ เลย โพดโพแท้ พุ้นน่ะ เสียงเพิ่นว่าแม่นระฆัง ดังโมงเมงโมงเมงมา เพิ่นหอมกลิ่นปลาพี่น้องเอ้ย เป็นตาซังคักหลาย นี่ กินกับข้าวเหนียวแห้ง โอ้ย อย่าสิมาแสดงนำหลายเถาะสู ไปไกลๆ เถาะ สิเอาหนังน้อยจักแป๊บหนึ่งนี่ ปลากระบอกทอดกับข้าวเหนียวนึ่ง ปลากระบอกแห้ง กินทั้งหัวทั้งหางโลดพี่น้องเอ้ย กรอบๆ นี่เป็นตาแซ่บคัก ของมักของชอบคักเด้นี่ มันบ่มี หากินยากเด้ แถวอันบ้านเฮาบ่มีเด้ ปลากระบอก มันบ่แม่นปลาขาวขี้ขมบ่ เขาเอิ้น บ่แม่ ปลาขาวขี้ขมบ่แม่ แม่นบ่ คนไทยเขาเอิ้นปลากระบอก คนไทยเอิ้นปลากระบอก ลูกน้องหลายเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งมันมาติล่ะ เพิ่นได้กลิ่นหอมปลาน่ะนะ เพิ่นพากันมา โมงมางโมงมาง ว่าแม่นระฆังพระ ว่าแม่นระฆังพระตีระฆังเอาโลด เงงงางเงงงางโลด โอ้ย โพดโพหลาย เบิ่ง พากย์หนังไปนำก็น้ำลายน้ำสิไหลออกแล้วพี่น้อง มันอยากกินแล้ว โอ้ย บ่หาญกินโชว์คือหมู่ดอก อยากอาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันแหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย